สวัสดีครับสวัสดีครับแพตตี้ครับใกล้เกินไปไหม
สวัสดีค่ะ โทษนะที่วันนี้มาเร็ว
เพราะว่า
ก็เมื่อวานมาช้าแล้วไง
เมื่อวานมี เอส เอ็ม เอส มาด่าแพตตี้เต็มเลย
อุ้ยตายแล้วขอโทษนะคุณผู้ชม
แพตตี้ไปไหนทำไมเป็นคน late แบบนี้
เฮ้ยไม่ครั้งเดียวปะวะ จ๊อบครั้งเดียวป่ะ
<laughs> นอกนั้นเป็นของใคร late
แกไง
เออนะครับผมกลับเข้าสู่เบรกที่สองกับ
เออ
กับ
ปากมันนะคะแกจะไปรายการอะไรอีกอะอ่ะวันนี้เราก็อยู่กันสองคนนะคะแต่ว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งตนไม่คน
เฮ้ยคนคน
เป็นนางฟ้าที่ที่เออมาช่วยเรานะคะ
ปกติไม่ได้ช่วยครับแต่ว่าเราดึงมาให้ช่วย
เราดึงไม่ช่วย
เออเพิ่งทำรายการเสร็จแต่เมื่อกี้เอง
ต้อนรับต้อนรับเขาหน่อยต้อนรับเขาหน่อย
เออต้อนรับเข้าสู่ห้วงเวลาอันน่าสนุกและตื่นเต้นนะครับ
อีเจ้าก็ธรรมดาก็ได้
ผู้หญิงคนนี้นั้นนะครับ
<laughs> เร็วๆ
ฮะขอต้อนรับพี่สาจากสุดสวยครับ
โอ๊ย
วรรณสาทองวิเศษสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาดูผลบอลกันนะคะ ว่าผลบอลของเราจะเป็นไงบ้างนะคะ
มาคนละรายการ
ระหว่างเชลซีกับแมนยูอย่างผมนะครับผม
แต่ก็แต่รูปร่างเหมือนต้นหอมเหมือนกันเนาะ
เออเออเนาะ
ผมเผ้าเหมือนเลย
เออเหมือนเนาะ
น่าจะทำรายการชอบ
คุณต้นหอมครับคุณชอบลิเวอร์พูลมานานหรือยังครับ
รายการที่ปอก
ดิฉันชื่อผักชีค่ะ
อุ้ยแรงอ่ะอุ้ยแต่แต่
อ้าวพี่สามเปิดไมค์เอาขอโทษ
แรงปะ
อ่านั่นไง
พูดอะไรไปตั้งเยอะตั้งแยะ
เออพูดไปต้องเยอะ
เปิดแล้วป่ะเหอะ
เปิดแล้วป้าห่อ
อ่ะเขาเปิดแล้วเขาบอกเปิดแล้ว
เปิดแล้วป่ะเหอะ เปิดแล้วป่ะเหอะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อาจจะยังไงก็แล้วแต่นะครับผม
แล้วแต่
ฮะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสามารถโทรเข้ามาคุยกับพวกเราได้นะครับศูนย์
เปิดแล้ว
สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สองและศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด
พี่สาพี่
ค่ะ
ส่วนใครจะ
สา
เอส เอ็ม เอส มาคุยกับแพตตี้นะครับผมหรือว่าแซวแพตตี้ในเรื่องเมื่อวานเนี่ยก็เบอร์เดิมครับ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก นะครับผม
อืม
ค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยขอให้ทีมงานเนี่ยมาเช็ค wireless แป๊บหนึ่งนะครับแพตตี้ว่าไง
อืมค่ะ
เออจะบอกพี่สาไม่ไม่ตอนแรกว่าจะคุยกับพี่สาไงว่าสุดสวยเนี่ยเจอสองพิธีกรพิธีกรแย่งพูดไง
อะไรนะ
นางก็แบบเหมือนไม่ได้พูดอ่ะนางก็เลยขอมารายการนี้ต่อขอพูดหน่อยใช่ไหมสุดสวยแซวไปหมดวันเนี้ย
เนี่ย
เปล่าเปล่าช่วงนี้แบบว่าเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่
นี่ ไม่เพราะว่าเธอมาสายเธอถึงไม่รู้จริง
อะไร
เออ
ฉันพูดเมาส์มอยยิ่งกว่า
อ่ะ น้องมาเร็วตั้งแต่บ่ายสองคุณแม่รายการหกโมงมาทำไมไม่รู้บ่ายสอง
อ๋อเหรอ แล้วเมื่อวานทำไมมาสาย
เมื่อกี้ใส่ชุดนี้ป่ะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ไม่ได้ใส่ชุดนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะคุณจ๊อบค่ะ
ฮะ
เมื่อกี้เป็นชุดว่ายน้ำ
ทำไมผมไม่มาล่ะเมื่อกี้เนี่ย
คุณไม่ทันไง
เน่คุณแม่เข้ารายการนะคุณผู้ชมต้องติดตามนะคว้านถึงตูดนี่
เออแล้วก็โชว์แล้วก็โชว์ไม่ได้นะ
อะไร
ฮะ
มาโชว์ไม่ได้
โชว์ไม่ได้เพราะอยู่
เพราะไปยืนมุมอับยุงกัดเต็มเลย
เอ้า
เขาชื่อบ๊อบบี้ผมเลี้ยงไว้ในสตูนี้
ใส่เพื่อ
อ๋อ
พอดีเขาไปเรียกเพื่อนมา
ยุง ยุงชื่อบ๊อบบี้
ชื่อโตโต้กับเจมมี่
เห็นปะต้องการสื่ออะไรเข้าใจยังคะต้องการสื่ออะไร
สามตัว <laughs> ยุงผมเลี้ยงไว้ในสตูดิโอ
คุณผู้ชมเข้าใจยังว่าเราต้องเจอกับอะไร
<laughs> ดูพี่สาเงียบ
อยู่ดีอยู่ดีๆ
ดิ
พี่สาเงียบเลย
เลี้ยงบ๊อบบี้โตโต้
ดิฉัน ดิฉันปลื้มคุณจ๊อบมานานมาก
นั่นไงเป็นไงแฟนคลับ
แล้ว
หมดความ
การเล่นมุกของผม
หมดความปลื้มตอนนี้แหละ
<laughs>
มาบ๊อบบี้เจมมี่
งงอ้าว
ก่อนก่อนจะไปสู่ข่าวเนี่ยผมขอถามนะครับถ้าพี่กบอยู่เนี่ยหรือว่าพี่กบกำลังดูรายการเราอยู่เนี่ย
เออ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
โทรเข้ามาให้ความรู้กับผมหน่อยนะครับเพราะว่ามีแฟนคลับบางคนเนี่ยเขากำลัง
เรื่อง
เขาดูช่องบางช่องของเราไม่ได้
ฮะ
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไปบอกให้ทีมงานทำเคเบิลเนี่ยมาทำมาจูนช่องให้หน่อยว่าช่องนี้ทำไมดูไม่ได้อะไรประมาณนี้
อ๋อ
ทีมงานเคเบิลเขาก็เลยบอกกับเขาว่า
ฮะ
อย่าเพิ่งจูนเลยครับ
ฮะ
เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปประมาณเดือนหน้าเนี่ยจะมีระบบระบบหนึ่งเข้ามาใหม่ชื่อระบบดิจิตอล
ทีวีดิจิตอล
เฮ้ยจริงจริง
อ่าฮะ ก็ตอนแรกเนี่ยฟรีทีวีก็คือเสาอากาศทั่วไปอย่างเคเบิลก็จะต่อกล่องเป็นกล่องเป็นกล่องถูกไหม
yes ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วดิจิตอลมันคืออะไรคือผมไม่มีความรู้เรื่องนี้
คือทีวีดิจิตอลจะเหมือนฟรีทีวีเลย
จะคล้ายๆกันเลยเหรอแ
ยังไงอะ
จะคล้ายๆกันเลยค่ะ
ต่จะไม่มีกล่องใช่ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่มีความรู้เหมือนกัน
นั่นไงผมอยากให้พี่กบโทรเข้ามานะครับผมผมคิดว่าพี่กบน่าจะรู้จักเรื่องนี้
อ่า
พี่กบเป็นเป็นช่างเหรอ
จริงๆก็ไม่ใช่
ฮะ
คือสงสัย่
ไม่ใช พี่กบที่ทำปลาร้านัวไง
เอ้าก็
เออ
เขา
ก็เกี่ยวอะไรกับดิจิตอลก็กับปลา
ไม่ใช่คือคือพี่อ้วนบอกว่าเขาคร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้แล้ว
ใช
อ๋อยอยอย
เขากำลังทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่
่
อ๋อ
เออ
โอ้คุณถามอย่างนี้ผมก็ตกใจหมด
ไม่ใช่แล้วเขาจะรู้เหรอแค่นั้นเองแต่ว่าจะบอกว่าอะไรรู้ไหมเราเคยได้ยินในคำว่าคำว่าทีวีโทรทัศน์ดิจิตอลเนี่ยแต่หนูไม่เข้าใจการส่งสัญญาณ
เออ
อ่าเท
หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจ
อืม
ทีวีหรือ television นะครับผม
มันเหมือนแบบมันจะมีช่องเสียบอะไรสักอย่างมันมีช่องเสียบอืม
ช่องเสียบ
เออ
จริงๆถ้าไม่ใช่ทีวีก็มี
พอมันเสียบมันเสียบฟุบเข้าไปแล้วมันก็จะมี
จริงๆอ่ะไม่ต้องทีวีก็ได้นะแพต
ทำไม
ครับ
ตี้ก็มีช่องเสียบนะเสียบได้นะ
<laughs>
ข้างหน้าหรือข้างหลังครับ
<laughs> ได้ทั้งสองข้างเลย
นั่นไงไม่น่าชงให้มันเลย
present
ไอ้นี่มันเสียบนี่มันเสียบอะไรเหรอ
เออ
นี่เป็นทีวีดิจิตอลเหรอ
ดิจิตอลค่ะเป็นระบบดิจิตอล
ถ้าฉันดิฉันมีทีถ้าดิฉันมีระบบแบบนี้ดิฉันจะขว้างทิ้งทันที
เพราะว่าอะไร
พอเสียบนี่
เพราะว่าอะไร
เพราะช่องเสียบมันเยอะเกินไป
เฮ้ยมัน all in one นะแพตตี้
อุ้ยต่อ
all in one
จริงเหรอ
เออพอเสียบปุ๊บเราจะจูนทำการจูนทันที
เออจูยังไง
ต่อติดทันทีพอเสียบปุ๊บเราจะมีการดูดทันทีปุ๊บ
ดูดสัญญาณ
เออ
ดูดสัญญาณทันทีโอ้ตายแล้ว
พอข้างล่างใช้ไม่ได้ข้างบนทำยังไง <laughs> ถ้าข้างล่างใช้ไม่ได้ข้างบนทำยังไง
คือดิดิฉันเข้าใจนะว่าคุณ
ทั้งมันเถอะ
เออเออโอเค
ว่าคุณสองคนคุมคอนเซปต์คำว่าปากมัน
เออ
ใช่
เออ
แต่ไม่ต้องมันกันขนาดนี้
ค่ะ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
นี่ไงพี่เน่งเคยบอกพี่เน่งเคยบอกนะครับว่าคอนเซปต์ปากมันแต่ก่อนเนี่ย
จ๊อบ
เออ
เขาบอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่รายการปากมันแผลบแผลบแผลบ
โทษนะคะทุกคนฟังให้ดี จ๊อบยังไม่รู้ว่าเรามี title อ๋อเรามี เอ็ม วี สำหรับพี่เหน่งช่วงหน้าเนี่ยขอให้เตรียมเอาไว้ทางด้านของ produce
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เพราะว่าจ๊อบยังไม่ได้ดูว่าตัวจ๊อบเองนั้นเป็นผู้แสดงนำใน เอ็ม วี นี้
อย่าเวอร์
เฮ้ย
จ๊อบเด่นเด่นมากใน เอ็ม วี ที่ขอบคุณพี่เหน่งกัน
เอ้ยอยากดูอยาก
ไม่ใช่ละไม่ใช่
พี่สา
ดู
ละ
รู้ไหมว่าเราลาจากพี่เหน่งแล้ว
ก็เพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
พี่เหน่งเขาไม่มาแล้วเออแล้วเราก็เลยได้มีการทำเอ็มวี
ไม่ไม่คือคือมีจ็อบด้วยเหรอมีจ็อบด้วยเหรอ เอ็มวี
จ๊อบจ๊อบเด่นมากใน เอ็ม วี นี้จริงๆ
ไม่ใช่ละ
จริงเหรอ
จ๊อบเป็นตัวส่งและเป็นตัวบอกว่าทำไมทำไมพี่เหน่งถึงต้องไปจากปากมัน
จริงป่ะจริงเหรอ
จริงดิ
เฮ้ย
จ๊อบเป็นคนบอกเลย
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะจะจะดูเลยไหมหรือจะไปช่วงหน้า
เฮ้ยอยากเห็นอยากเห็น จะดูเลย จะดูอ่ะจะดู
ช่วงหน้าแล้วกันช่วงหน้าแล้วกัน
ช่วงหน้าฮะ
ช่วงหน้าเหรอ
ก็มันอย่างเงี้ยก็มันอย่างเงี้ย
ช่วงหน้าเหรอ
ช่วง
ช่วงหน้าจริงเหรอเออโอเคเลยเอาเลยมาดูดู
โอ้พร้อมไหมเหรอ ดูเลยเต็มๆคุณผู้ชมแกดูไปเลย
อะไรทำไมผมงงคืออะไร
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีป้าแนง
สวัสดีค่ะ
พี่เน่งสวยเนาะ
เออ
สวยสวยมากเลยอ่ะ
ไม่สวยหรอกน่าเกลียดอย่าอย่าตอแหล
เห็นไหมล่ะโกหกในปีใหม่อะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
นี่
คือจะคุยกับพี่เหน่งหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นแฟนคลับพี่เหน่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นไง
เขาบอกป้าเหน่งเนี่ยนะเป็นคนความจำสั้นแต่อย่างอื่นยาวหมด
เอ
แต่ละสัญญา
อถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ฉันเพิ่งจะไปซานติก้าได้อาทิตย์เดียวไฟไหม้
หลังจากที่พี่เน่งพูดถึงอาร์มสตรองใช่ไหมตายตายตาย
ใช่ไหม เรื่องซานติก้าเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เอโทรมาเล่าบอกว่าทะเลาะกับพี่เน่งตายตายตายเสร็จปุ๊บไปซานติก้าตายตายตาย
จัดรายการกับพี่เหน่ง
กลับแล้วครับ
ป้าเหน่งแต่งตัวสวยๆ elegant หน่อยนะขอนิดนึงเ
เออได้ได้ป่วยเนาะ
ใคร
อีฉันนะสิ
วันเนี้ยเหรอ
อืม
กูว่ามึงป่วยทุกวัน <laughs> ฉันชวนเขามาออกรายการนะร้อยรอบเขาก็ไม่มาเขาเล่นตัว
อืม อืม
เขาบอกว่าเขามาแล้วนะเขากลัวแบบว่าเหน่งณัฐกานต์ฆ่าเขากลางรายการ
อุ้ยตายใครจะไปฆ่าคุณพี่ลง
ในเรื่องความงามมีคนด่าฉันเยอะมากในรายการเนี่ย
เออ เหรอเหรอใครล่ะพี่
พิธีกรอีม่วงเนี่ย
ใคร อุ้ยทำไมปากหมาอย่างนั้นนะพี่ใครอะ
ด่าจริงไหม
ไม่ได้ด่าหรอกพี่ดีใจคืน
และขอต้อนรับคุณเหน่งรักโลกค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเหน่งน่ารัก
โอ้โหอันนี้มาเต็มเหมือนกันนะมาเต็มเหมือนกันนะพี่เน่งเนี่ย
แต่วันนี้มีศพหมาด้วยวันนี้
โอ้โห
น่ารักเขาทำของเขาเองนะจ๊ะ
เออทำเองทำเองอืม
ทำมาเองด้วย
เออ
ทั้งชุดน้อยใจมากเลยทุกปี
ทำไมล่ะครับ
อืม
กูทำขายอย่างเดียวเลย
เออเลิศ
ทำกุหลาบขายไม่เคยรับไม่เคยได้จากใครแต่เราขายค่ะ
ผู้ชายแปดคนใช้เวลาสิบชั่วโมงในการสร้างกำแพง
มันยังไม่เลิก
อืม
ผู้ชายสี่คนจะใช้เวลาเท่าไหร่
ก็สี่
สี่
สี่คน
คนก็ใช้ห้าชั่วโมงสิ
สี่สิ
ผิดครับ
เร็วกว่านั้นดิ
ก็ไม่ต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่เลยก็มันสร้างเสร็จไปแล้วนี่
ตายหาละตายหาละตายหาละ ปัญหามีเรื่องนะปัญหากวนตีนนะ
ผมว่าผมพอดีกว่าแค่นี้แหละนะ
ปัญหากวนตีน
ไม่ปัญหาควายควาย
เออ
ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความ
เอ
เอ
อ
อ
เข้าใจยัง
ตายตายตาย <laughs> ว่าคืออะไร
เขาตัดต่อมาไม่ใช่ผมบอกว่าเขาพูดถึงใครแล้วตายตายตายอย่างนี้
แต่คุณก็เป็นคนที่แบบอย่างเงี้ยตายตายตาย
แกใช่แกคนเดียว
พี่สามีวันหนึ่งครับผมนั่งกับแพตตี้เนี่ย
แน่แน่
นั่นไง
แล้วมีคนโทรเข้ามาพี่เน่ง
ขนาดมีภาพขนาดมีภาพยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกให้ฟังว่าวันนั้นนะขำสุด
อ่ะติ้งต่องติ้ง
มีคนมา
มีคนมาใครเอ่ย
ต่องว่ะ
ใครมามาซึ
เอาใครว้ายใครเนี่ย
เอ้ยสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกันค่ะนี่
เอ
อันนี้เหน่ง
ใครคะเนี่ย
อ
อันนี้พี่เหน่งสองเหรอ
กีตาร์ค่ะ
อันนี้พี่เหน่งสองเหรอ
อ่ะใช่อันนี้เป็นหลานพี่เหน่งที่เดินทางมาทำหน้าที่แทนพี่เหน่ง
นี่เป็นตัวแทนของพี่เนง
ใช่
เออ
อ่ะไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
เป็นตัวแทนของแม่แพตตี้
เดี๋ยว
อ่า
อ่า
เอ้า
แรงว่า
อ๋อนี่แอบมีลูกไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อุ๊ยแอบมีนานแล้วไปเก็บข้างบ้านมาไง
อ๋อเหรอ
พอดีข้างบ้าน
อ่ะหนูชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรลูก
กีตาร์ค่ะ
เอ
กีตา
อชื่อ
กีตาร์เด็กหญิงอะไร
ร์
สวยด้วย
คะ
เด็กหญิงนิสลาในชัยเพชรค่ะ
อะอะไรนะ
เออ
เด็กหญิงนิสลาในชัยเพชรค่ะ
อ๋อ
ฟันหนูไปไหนคะลูกฟันหนูไปไหนคะ
แมงกินค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูนั่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราให้เมาส์กันก่อนเมื่อกี้
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่าเมาส์เมาส์เมาส์มา
ให้คนอื่นเมาส์ก่อนโอเคนะ
คือมีสายโทรเข้ามาตอนนั้นนะนะแล้วก็ถามว่า
เมาส์มา อ่ะอืม
ฟังฟัง
พี่เหน่งเป็นคนเลยเหรอ
อืม
ก็คือเป็นคนจังหวัดเลยเหรอใช่ไหมพี่เหน่งบอกว่าไม่ใช่แล้วเขาบอกว่า
อ่ะ
ว่าแล้วทำไมพี่เหน่งหน้าไม่เหมือนคนเลย
อ๋อ
แล้ววางไปเลยปุ๊บพี่เหน่งก็แบบโกรธจัดอะ
ตั้งแต่เทปนั้นมาพี่เหน่งก็ตัดสินใจว่าจะออกจากรายการ
เหรอ
คือเขาน้อยใจมากไงแต่จริง
ไม่ไม่แต่พี่เหน่งอะด้วยความว่าหลายๆอย่างอะเขาน้อยใจแฟนคลับ
ๆอืม
ที่ เอส เอ็มเอส มาชอบมากัดอะไรเงี้ย
อืม
คือบางคนน่ะเราเราไม่ได้รู้สึกแบบบางครั้งก็น้อยใจไง
เออ
ทำไมต้องว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยใส่หมวกก็โดนว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 อะไรอย่างเงี้ยไม่มันเป็นบุคลิกหรือเปล่า
ใช่คือถ้ากัดแล้วมันสนุกไง
ใช่
ใช่
แต่ผมว่าพี่เหน่งเป็นสีสันของรายการนะ
อะไรแบบ ใช่ใช่
เป็นสีสันอย่างมากเดี๋ยวดูแกไม่อยู่ไม่มีเสียงหัวเราะแกเนี่ย
ใช่ไหม
ต้องเอา
อืม
ดูสิ
เด็กเข้ามาช่วยเห็นไหมล่ะ
เออเราเราต้องใส่สีกันขนาดนี้
เกี่ยวไหม
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้น
พี่สา
ไม่ใช่สีสันแบบชุดแบบนั้น
ในเมื่อวันนี้พี่สามามา
อ๋อเหรอ เขาบอกว่าไม่มีสีสันแล้วเราใส่สีขึ้นมาขนาดนี้เอา
ไม่ ไม่ใช่
นั่น
คีย์กลางมาแล้วสวัสดี
ครับ
โทรมาละ
ค่ะ
ผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องแพตตี้น้องจ๊อบ
สวัส สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่
บ
อ่าจำเสกกันไม่ได้ใช่ไหม
ะ ฮะ
พี่รัต
พี่รัฐ
<laughs> อ๋ออันนี้คือลูกน้องจ๊อบใช่ไหมเนี่ย
อ่ะอ่ะฮะ
อ๋อฮะ
ลูกพี่จ๊อบลูกพี่จ๊อบจริงๆลูกจ๊อบ
ลูกพี่จ๊อบค่ะ
ใช่รูปพี่จ๊อบ
น้องสาตุ๊กตาน่ารักมาก
ไม่ใช่รูปพี่จ๊อบรูป
หืม
รูปแม่แพตตี้
อ๋ออ๋อค่ะ อ๋อลูกแม่แพตตี้เหรอคะโอ
พูดค่ะด้วยค่ะ
อ๋อ
รูปแม่แพตตี้ค่ะ
เคค่ะลูกลูกแม่แพตตี้กับพ่อจ๊อบ
ไม่ใช
อ้า
ไอ้
่
ย
โอ้อันนี้ก็จะมาพี่จ๊อบตลอดเลย
ไอ้
โอ้ยตายแล้ว
<laughs> จ๊อบว่าคิดถึงพี่เน่งเนาะ
ครับ
คิดถึงมา
เปิดเพลงอย่างนี้เนาะ
คิดถึงครับผม
โอ
พี่จ๊อบมันสุดตายตายอย่างเดียวเลยบ้า
้ เออใช่ไหม
ไม่เกลียด
เหตุ เหตุเหตุเกิดเพราะมันนี่แหละ
เกลียดมาก
โอ้
เออใช่เพราะจอบปันใจนี่แหล
พูดไม่ออก
ใช่ไหมดู
ะ
อะฮะเพราะ
สิ
ทำให้พี่เน่งต้องไป
ผมไล่ใช่ไหมสรุปว่าเป็นเพราะผมไล่เข้าไปใช่ไหม
พี่รัฐพี่รัฐ
ถูกต้องจ๋า
ถ้ารายการเราจะ request ให้พี่สาเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งแทนพี่เหน่งมันจะดูเลิศกว่าไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแทนมันแทนกันไม่ได้
กวนกลัวน้องแพตตี้พี่อ่ะจะ drop ประเด
จะฮะ
อาจา
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวนั่นไงเล่นเองโดนเองเลย
รย์ เพราะทำให้รายการเนี้ยน้องแพตตี้เด่นสุดแล้ว
คือพี่รัฐ โอ้ พี่
ถ้า
เออ
รัฐ
น้องสาวมานะ
พี่รัฐ
drop เลยจ๋า
พี่รัฐคือสามาปั๊บเนี่ยก็คือแพตตี้ออกไปอะถูกแล้วแต่เอาลูกแพตตี้อะเข้ามา
จ๋า
เออเป็นตัวแทนแม่ไง
นั่นน่ะสิกลัวจะเป็นอย่างนั้นไงกลัวเนี่ยเพราะเพราะแพตตี้เข้ามาพี่เหน่งไปไง
นั่นไง
นะพี่สามาแล้วแพตตี้ทำไงเนี่ยโอ้น้องสาว
เออ
แย่
พี่
ไม่หรอกแต่จริงๆแล้วว่าเป็นครอบครัวใหญ่ๆอะดีกว่าเนาะ
<laughs> ไม่หรอกก็เอาน้องกีตาร์ลูกสาวมาแทนก็ได้
ใช่ไหมนั่นไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันเอาเฟเดมา
นะ อืม
อ๋อมันต้อง
แล้วก็แล้วก็จ๊อบออกไป
ตุ๊กคุยกับน้องสาวก่อนน้องสาวบอกจะบอกว่าหนังสือทำเล็บน่ารักมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
จำได้ปะคะจำได้ปะคะ
โอ้ยพี่รัตโอ้ยสวัสดี
อ้าว
ใช่ตุ๊กตา
ค่ะ
อะไรเพิ่งนึกได้เหรอคะ
หมีที่รับปริญญา
โถ
เขาพูดที่
โอ้ย
เออ
รัฐตั้งนานแล้วนะ
ลูกค้า
ที่รับ อ่ะใช่ถูกต้องที่รับปริญญา
ลูกค้าสมุดดิฉัน
ผมพังมาก
ตุ๊กตาหมีจ้า
ขอบพระคุณค่ะพี
น่ารักม่ากความจริงอ่ะมันมีรูปเคยถ่ายกับน้องสาวตอนอู้ย
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วหน้าปากก็คือสาลาย
ตอนสมัยตอนยังไม่ได้แต่งงานเลย
โอ้พี่พี่มาถ่ายกับหนูใหม่
เออตอนตอนที่แบบ เออนั่นน่ะสิก็ยังคิดอยู่เลยบอกว่าเออเดี๋ยวว่างๆเจอกัน
เออ เออได้ค่ะพี่รัตคะ
โอ้ยถ้าถ้าส่งรูปไปให้ดูนะ
ได้
พี่
คงจำไม่ได้แหละ
จ้า
พี่สารู้ไหมว่าพี่รัฐเนี่ย
เพราะมันไปจัดงานรายการที่เซ็นทรัลจำไม่ได้เพราะมันนานมากแล้วตอนนั้นเรายังไม่ไม่แต่งงานเลย
โอ้
เออ
นี่ไง
ครับ
พ่อพ่อ
นั่นแหละถ่ายคู่กันเลย
พ่อ
โอ้นั่นไง
นิ่งหน่องว่าเลย
พี่คะนัดมาค่ะเลี้ยงข้าววันไหนบอกด้วยนะ
<laughs> จ้า จ้าว่าจะทำขนมไปให้อยู่
นะ อุ้ยขอบพระคุณ
พอแล้ว
ไอ้อย่าลืมของกันนะครับเดี๋ยวพี่รักทำแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ทำชุดเฟอร์บี้แล้ว
ใช่ถูกต้องแล้ว
ตอนนี้เอาชุดว่ายน้ำไปก่อนไหม
<laughs> ขายของเลยนะ
นี่นี่นี่แพตตี้ต้องยึดตำแหน่งไว้นะ
จ๋า จ๋า
อย่าให้เก้าอี้หลุดเลยนะ
ได้เลยต้อง
ถ้าน้องสาวมานะไปเหมือนพี่เน่งนะ
พี่ พี่รัตหนูไม่เลื่อยขาใครหนูแค่ขอเก้าอี้เพิ่ม
อันแน่มันแน่มาแล้วกัน
หนูรักน้องนะ
เฮ้ยแต่คิดถึงพี่เน่งเนาะคิดถึงพี่เน่งเนาะ
เออคิดถึงพี่เน่ง
ใช่ใช
โอ้
่
เออแล้วใครก็ทำเพลงเงี้ยแบบ
อืม
เห็นแล้วสึก
อย่ามากล่าวหาผมนะ
ตายตาย
ไม่ใช่ผม
ใช่
ตาย
นะ
ต้องไอ้น้องวอแน่เลยน้องวอแน่เลยใช่ไหม
ไม่เราทำให้เป็นการเขาเรียกรำลึกถึงความสนุกสนานที่เคยมี
ใช่คิดถึงแกเนาะเนาะ
เพราะ
อืม
เนาะ
ดูโดยรวมแล้วจริงๆแล้วมันสนุกมาก
สนุก
ใช่ใช่พวกแกก็ชูโรงอะเนาะ
ในการมีพี่เหน่ง ใช
เออ
่
โอ้เพราะมั่นใจเลยว่าแกไม่ได้ดูหรอกถ้าแกดูแกต้องร้องไห้แล้วเนี่ยจริง
ใช่ ใช่
ทาง
ดิฉัน
ลองไหม
ไม่ได้
ดิฉัน
ทาง
ดูหรอก
ยังจำดิฉันยังจำเทปที่ดิฉันมาทำได้เลยอะไรห่อเผือกนะ
อะไรห่อเผือกสักอย่างนี่แหละ
ใช่ใช่ไหมพี่สาวเออเนาะแค่นี้แหละโทรมาทักทาย
เออก็น่ารักดีออก
คือทีมงานเขาก็คิดถึงพี่เน่งไงครับก็เลยทำทำไว้เป็นที่เป็นที่ระทึก
จ้า โอ้ใช่ใช่จ้า
ขอบคุณนะคะ
ระลึก
อ่าโอ้โหเล่นก่อนผมอีกอะ
เลิกเลิกชอบอะชอบปันใจอะพี่เน่งเลยต้องน้อยใจไปเลยเนี่ย
อ่านะคะ
ไม่ได้ไม่ได้จ้าแค่นี้นะ
จ้า
คร
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะพี่
ับ
ค่ะ
รัต
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สั่งสมุดหนูใหม่นะ
พี่สารู้ไหมว่าพี่รัฐเนี่ยเขามีรูปเกี่ยวกับดาราเยอะมากเลยนะไปถ่ายกับดาราคนนู้นคนนี้
อ๋อ อ่า
แล้วดังทุกคน
แล้วพี่พี่รัฐเนี่ยคือเขามาไลน์ไลน์เข้าเครื่องเราแล้วเขา
อืม
อืม
ก็สั่งสมุดเรา
อ๋อเหรอ
อ๋อเป็นลูกค้าด้วย
เออเป็นลูกค้าด้วยอะไรแบบนี้
แล้วทำไมเพิ่งอ๋ออะไรเมื่อกี้
น่ารักก็ไม่รู้นี่รัฐมันมีหลายรัฐเนาะเออเขาบอกเบรก
เดี๋ยวเบรกสักครู่นะคะช่วงหน้าเจอกันค่ะ
อ่ะเบรกแล้วเหรอครับ
มาอ่ะเดี๋ยวให้น้องน้องน้องกีตาร์พูดปิดเบรกดีกว่า
อ่าพูดปิดเบรกลูก
อ่าได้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 
เบรก
อ่ะพูดสิคะเดี๋ยวเบรกสักครู่นะคะ
เดี๋ยวเบรกสักครู่นะคะ
ช่วงหน้าเจอกันค่ะ
เชิญมาเจอกันค่ะกระ
กระปากมันนะคะ
กะ
ปากมันนะคะ
เวลาเดิมค่ะ
เวลาเดิม
โอ้ ย
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับ
โอเคครับ